สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้ค่ะ โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ขอบคุณมากเลยนะคะ ในทุกๆกำลังใจที่มีให้แก่กันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่แวะเวียนมาดูใหม่นะคะ ขอกำลังใจสักนิด กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ สำหรับสายโสดคนโสดนะคะ เก๋มีคลิปทางเดินแห่งรักคนโสดนะจ๊ะ โดยจะแบ่งออกไปเป็นธาตุ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟ ชาวเมถุนหรือชาวมิถุนเป็นคนธาตุลมนะคะ ยังไงไปหาดูย้อนหลังกันได้ออกมาแล้วค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ เก๋ว่าจะมีพลังงานของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่นะ หมายให้กับตัวเองนะ เรื่องราวพลังงานของความเด็ดขาดนะคะ พลังงานของการที่เหมือนกับว่ากำลังจะหาอะไรที่เป็นทิศทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เก๋ว่าเดือนนี้นะคะ ชาวเมถุนมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจนะกับสิ่งที่ตัวเองจะทำในทุกๆอย่างนะ ไม่ว่าในที่นี้หมายถึงรวมในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานชีวิตนะคะ และที่สำคัญที่สุดในเรื่องราวของหัวใจค่ะ ในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ คุณจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่มาเป็นพลังงานลบนะคะ ดึงพลังงานของคุณไปอีกแล้ว ถ้าคุณคิดหรือตัดสินใจอะไรมาผ่านการบวกลบคูณหารมาทุกอย่างแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณเหมือนกับว่าตั้งใจมั่นแล้วล่ะ หรือช่วงนี้เองล่ะอาจจะมีหลายท่านหลายคนพยายามที่จะ move on นะคะ หรือว่าเดินหน้าตั้งเป้าไว้แล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ชัดเจนหรือไม่มีความสุขนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ดูแล้วไม่เห็นอนาคตนะ คุณก็จะเลือกที่จะทำอะไรเพื่อตัวเอง เพราะไพ่พลังงานใบสรุปไพ่พลังงานใบปิด คุณได้ไพ่9เหรียญ คือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวเมถุนในเดือนนี้นะคะ เหมือนกับจะทำในทุกๆสิ่งที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่ากลับมาเติมเต็มให้กับตัวเองนะ หาความสุขให้กับตัวเอง หลายท่านหลายคนก็หันกลับไป โอ้มุ่งมั่นเลยในการทำงาน หาเงินเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ศักยภาพตัวเองนะคะ แล้วก็จะไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าหรือเปล่าประโยชน์ไปอีกแล้ว หรือจะไม่เอาเวลาไปมัวแต่นั่งเฝ้ารอใครนะคะ ที่ไม่ได้ ไม่จะเหมือนกับไม่ได้เป็นความจริงในชีวิตของคุณได้ ช่วงนี้เองเกี่ยวว่าคุณหันกลับมาทำทุกอย่างเพื่อตัวเองนะคะ หาความสุขให้กับตัวเองค่ะ หลายท่านหลายคนอาจจะพยายามทำตัวเองให้ยุ่งอยู่นะคะทำงานนะคะ เข้าสังคมเล่นกีฬาเข้ากับกลุ่มเพื่อนหรือแม้กระทั่งการปรับปรุงรูปโฉมต่างๆนะคะทำให้ตัวเองมีคุณค่าและก็รักตัวเองที่สุดค่ะนะคะ มีการรู้สึกว่าเหมือนกับรู้ละจบปัญหาทุกอย่างเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ พลังงานของคุณเป็นบวกๆมากเลยนะคะเขาเรียกว่าพลังงานแห่งเขาเรียกว่าการรักตัวเองนะแล้วก็เหมือนกับพร้อมที่จะไปในทิศทางที่ในสิ่งที่ตัวเองเลือกเดินนะ ที่ผ่านมานะคะคุณอาจจะไปพัวพันกับคนที่เขาเป็นลักษณะเหมือน The Fool ค่ะ The Fool ก็คือว่าถึงทำให้เราต้องมีการตัดสินใจในเรื่องราวครั้งนี้นะ คนลักษณะ The Fool เนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ยังรักอิสระมากๆนะคะยังเหมือนกับยัง ไม่พร้อมที่จะผูกมัดอะไรกับใครนะลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นการที่ตัวเองรักเป็นคนที่รักตัวเองมากก็ได้ แล้วก็ไม่พร้อมที่จะไปมี commitment กับใครอยากจะไปเรื่อยๆบริหารเสน่ห์หว่านเสน่ห์ก็ได้นะไพ่แบบนี้หรือแม้กระทั่งคนที่ลักษณะเหมือนอยากให้คนมารักมาชอบหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่ายังสนุกไปเรื่อยๆกับชีวิตนะคะ ถ้าจะถามหาความ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ในเรื่องราวของอนาคตบางครั้งอาจจะไม่ได้คำตอบหรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสนุกทำอะไรตามใจตัวเองค่ะนะแล้วก็ มีไพ่5ดาบเกิดขึ้นที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวของความขัดแย้งต่างๆนะขัดแย้งในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกนะคะหรือแม้กระทั่งการขัดแย้งในใจของตัวเองของทั้งสองฝั่งเหมือนกับพอยิ่งคบกันไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์มันก็อาจจะรู้สึกว่ามีภาพของความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นหรือไม่รู้จะเอายังไงในความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นเรื่องราวของความระแวงคลางแคลงสงสัยนะคะเรื่องราวของที่ใครบางคนยังทำตัวรักสนุกอยู่ตลอดเวลาอาจจะมีเรื่องราวของตัวเลือกนะคะหรือ choice เข้ามามากมายนะคะ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะมีตัวเลือกเยอะหรือยังทำตัวเจ้าเสน่ห์อยู่ซึ่งก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขแล้วตัวคุณเองก็เหมือนอาจจะเป็น บางครั้งบางอารมณ์คุณก็รู้สึกว่าหรือคุณก็คืออาจจะเป็น choice หนึ่งของเขาด้วยก็ได้มันก็เลยทำให้มีความขัดแย้งในอารมณ์ความรู้สึกนะ โดยเฉพาะขัดแย้งในอารมณ์ของตัวคุณเองอะค่ะว่าบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าตัวเองถูกทำร้ายนะแต่บางครั้งที่ผ่านมาก็อาจจะยังตัดไม่ได้ยังรู้สึกว่าความดีเขาก็มีอยู่มันก็บวกลบชั่งใจกันอยู่ตลอดเวลานะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวของ The Devil เกิดขึ้นค่ะ ความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะรักทางลับความรักที่เป็นลักษณะแอบชอบนะแอบปิ๊งแอบมองหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวของเปิดเผยบอกใครไม่ได้ต้องรู้กันเองในทิศทางของเราเองนะคะ หรือซ้ำร้ายกว่านั้น The Devil อาจจะเป็นเรื่องราวของความรักที่เป็นเหมือนกับพันธนาการนะที่ เรารู้ละว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยโอเคกับเราหรือยังไม่จริงใจกับเราแต่พอจะตัดก็ทำไมมันเหมือนตัดออกไปยากเหลือเกินมันเหมือนมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะบางทีคุณโกรธนะคะคุณอยากจะเดินหน้าอยากจะ move on แต่พอเอาจริงๆที่ผ่านมาก็เหมือนกับทำไม่สำเร็จอ่ะมันยังมีอะไรบางอย่างที่เกาะเกี่ยวดึงเราไว้ความรู้สึกของคุณเป็นเหมือนกับ ไม่รู้ไปทำเวรทำกรรมอะไรกันได้นะหรือลักษณะเหมือนเอ๊ะหรือจะเป็นคู่กรรมเก่ากันมันถึงจะต้องอยู่ในพัฒนาการแบบนี้ไปตลอดนะเหมือนคุณน่ะพยายามหลายครั้งที่จะตัดออกไปแต่ก็ทำไม่สำเร็จนะคะจึงเหมือนกับละล้าละลางอยู่เหมือนกับมีความขัดแย้งอยู่ในตัวเองตลอดเวลาว่าจะยังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือไพ่ลักษณะแบบนี้บางคนอาจจะเป็นเรื่องราวของการแพ้ทางนะเหมือนกับเราจะไปแล้วแต่พอมาง้อหรืออะไรเราก็เหมือนกับ มาทำดีอะไรกับเรานิดๆหน่อยๆแล้วก็เหมือนกลับไปอยู่ในวังวนอย่างนั้นอีกค่ะแต่ช่วงนี้เองบอกแล้วว่าความเข้มแข็งความสตรองกลับมาทุกอย่างนะเหมือนกับว่าคุณเลือกแล้วล่ะว่าคนเรามันต้องมีทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองถ้าเรายังอยู่ในความรักแบบนี้ความสัมพันธ์แบบนี้มันก็ทำให้คุณยังไปถึงไหนไม่ได้และที่สำคัญที่สุดนะคะชาวเมถุนหรือชาวมิถุนเนี่ยเป็นคนธาตุลมนะ คือบางครั้งเนี่ยคุณชัดเจนและคุณก็จริงจังมากในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์คุณเป็นคนแสดงออกความรู้สึกนะคะดังนั้นมีอะไรก็ว่ามาไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือหรือไม่ชัดเจนแล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่าถ้ามีเรื่องราวเหล่านี้มากวนใจคุณอยู่พลังงานด้านอื่นๆในชีวิตของคุณมันก็เหมือนมันหมดไปมันจะไปเฝ้าคิดแต่เรื่องราวแบบนี้อยู่นะคงต้องถึงเวลาแล้วที่ต้องจัดการให้เด็ดขาด ความเด็ดขาดมีนะคะหลายท่านหลายคนบอกแล้วว่ากลับไปอยู่กับตัวเองแล้วด้วยแล้วก็ทำสำเร็จแล้วด้วยนะคือ มีบางคนได้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วกลับมาเติมเต็มตัวเองหาความสุขให้กับตัวเองเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองนะ แต่ช่วงนี้เองอาจจะมีเหตุการณ์นะคะหรืออาจจะไม่เกิดในช่วงนี้อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ อาจจะมีเรื่องราวของการติดต่อเข้ามานะ มีเรื่องราวของ เขาเรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวของใครบางคนที่พยายามจะเข้ามาติดต่อคุยหรือจะมาเริ่มต้นอะไรกับคุณนะอาจจะเป็นเรื่องราวของคนใหม่เลยก็ได้ที่จะเข้ามานะคะเพราะว่าพอตอนนี้เรากลับมามีคุณค่ากับตัวเองแล้วคุณอาจจะมีเรื่องราวของผู้คนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยทักทายนะคะหรือว่าส่งไมตรีนะให้คุณนะอยากทำความรู้จักก็ได้ แต่ก็มีเรื่องราวของ6ถ้วยพลังงานเก่าๆและ2เหรียญที่วนกลับเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะ พอเหมือนกับเขารู้นะอีกฝั่ง ประเด็นของคุณรู้ว่าคุณเริ่มที่จะ move on แล้วบางครั้งเมื่อเขาเห็นว่าคุณหายไปจากวงชีวิตช่วงนี้เองตอนนี้ก็อาจจะพยายามเหมือนกับกลับมานะคะที่จะเข้ามาพูดคุยนะกลับมาเขาเรียกว่า ส่งข้อความหรือเข้ามาสอดมาส่องนะในโลกโซเชียลของเราก็ได้นะหรือแม้กระทั่งถ้าไม่ได้มาเองอาจจะผ่านมาทางผู้คนนะคะที่จะเข้ามาเหมือนให้รู้ว่าเขายังมีตัวตนอยู่ในจุดที่เราอยู่นะอาจจะเข้ามาพยายามส่งข้อความหรือว่าพยายามพูดนะหรืออาจจะพยายามอธิบายแต่มาครั้งนี้ก็จะกลับมาในรูปแบบของพยายามที่จะทำให้มีความรู้สึกถึงความเห็นใจนะมีเรื่องราวของความห่วงหาอาทรมีเรื่องราวของมิตรภาพเก่าๆที่จะเอามาพูดนะคะเพื่อเหมือนกับว่าก็ ไม่อยากจะให้เราจากไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะนะแต่การกลับเข้ามานะก็เหมือนกับ มาทำให้รู้สึก หวั่นไหวได้นะ ทีนี้ด้วยพลังงานแบบนี้เองเนี่ยนะคะก็อาจจะมีช่วงหนึ่งที่ ชาวเมถุนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าหวั่นไหวไปกับเรื่องราวเหล่านี้นะทำให้คุณเกิดความสับสนและก็ลังเลนะคะว่าจะยังไง แต่ว่าอาจจะเป็นได้แค่เพียงชั่วขณะหนึ่งนะ แต่คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เรื่องพลังงานแบบนี้ตัวคุณเองเนี่ยรับมือมาหลายรอบแล้วนะ เกี่ยวว่าตัวคุณเนี่ยพร้อมแล้วล่ะที่จะเด็ดขาดจริงๆแล้วในงวดนี้นะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาทำมากี่รอบแล้วก็ไม่เคยสำเร็จนะ ก็วังวนกลับไปอยู่ในรูปแบบเดิมๆ แต่ช่วงเวลาในเดือนกันยายน โดยเฉพาะว่าด้วยพลังงานของดาวราหูย้ายนะคะ ออกจากวันที่ 10 กันยา หลังจากนั้นเป็นต้นไปเกี่ยวว่าคุณสตรองมากนะ อารมณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวแบบเนี้ย อารมณ์ที่ขมุกขมัวนะคะ อารมณ์ที่ ยังมองอะไรไม่ได้กระจ่างนะ แต่ช่วงเวลา ครึ่งเดือนกันยาไปเกี่ยวว่าความกระจ่างหลายอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณเรียนรู้นะคะที่จะสตรองแล้วก็เรียนรู้ที่จะรับความจริงนะ แล้วก็เหมือนกับ ยังไงทิศทางที่คุณเลือกหรือตัดสินใจไว้แล้ว คุณก็จะไปสู่จุดมุ่งหมายตรงนั้นค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะ คิดยังไงกับเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างนะคะ ไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่2ดาบนะคะ ราชินีพระจันทร์ Princess of Pentacles นะคะ Queen of Cups 3เหรียญ ตัวตนของเขาคนนั้นบอกเลยนะคะ เขาก็ยังดูลังเลนะ ลังเลไม่แน่นอน หรือบางทีเนี่ย ถ้าไม่รู้ใจตัวเองด้วยซ้ำนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรนะ หรือบางครั้งไม่รู้หรอกว่าตัวเองจริงๆแล้ว ตัวเองเป็นคนทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ ยังคิดกลับไปกลับมาลังเลสับสนอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนแบบไม่รู้หัวใจตัวเองอะนะ ว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรนะ เป็นคนเจ้ารวนเรคนนึงเลยนะคะ แต่เก๋ว่าตัวเขาเองอยากจะเริ่มต้นกลับมาเริ่มต้นอะไรบางอย่างกับคุณนะเนี่ยมีความเริ่มต้น เพราะในความสัมพันธ์เนี่ยเก๋ว่าคุณดีกับเขามาก เขารู้นะคะในเรื่องความดีตรงนี้ ความจริงใจที่คุณมีให้ การ support ดูแล อันนี้ไม่ได้หมายถึงต้องเป็นเรื่องรวมทุกเรื่องนะอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการดูแล หรือแม้กระทั่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องจิตใจ ที่คุณเข้าไปดูแลเติมเต็มอะไรก็แล้วแต่ แต่เก๋ว่าตัวเขาเองยังไม่ค่อยนิ่งแล้วก็ยังไม่ค่อยพร้อม แต่พอเราเหมือนกับ จะ move on ออกไป เขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเหมือนเสียดายความสัมพันธ์ที่มีมา แล้วก็ไม่อยากให้คุณหายไปไหนนะอยากให้คุณอยู่ แต่ว่า ก็ยังถ้ายังอยู่ก็ยังอยากให้อยู่ในทิศทางแบบว่าให้เป็นในทิศทางที่เขาสามารถกำหนดหรือขีดไว้ได้ จะเป็นทิศทางที่ให้คุณเป็นฝ่ายกำหนดไม่ได้ ในความสัมพันธ์มันอาจจะดูแบบก็ยังอยู่แบบกักๆยังอยู่ในทีนะคะ แล้วตัวเขาเองก็ยังไม่ได้มาเต็มตัวหรอก อาจจะมาพูดมาคุย มาส่งไมตรีความรู้สึกดีๆ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว มันก็ยังอยู่ในทิศทางที่ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะคะนะ แต่เขียนว่าเขามีความเสียดายอยู่ด้วยนะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองดูภาพรวมความสัมพันธ์ดูนะว่าภาพรวมความสัมพันธ์ของชาวเมถุนจะเป็นยังไงบ้างในเดือนกันยายนนี้ค่ะ มีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ 10 ดาบค่ะ Strength แล้วก็ Justice นะคะ แล้วก็ Princess of Wands ภาพรวมความสัมพันธ์นะคะในเดือนกันยายนนี้คงถึงเวลาแล้วล่ะค่ะมันคงเป็นกงล้อของเวลานะคะกงล้อของโชคชะตาหรือถึงเวลาแล้วที่เวลาจะต้องทำงานนะคะทุกอย่างนะคะมันคงจะต้องจบไปแล้วล่ะค่ะไม่ว่าฝั่งหนึ่งฝั่งใดการตัดสินใจที่แน่วแน่แน่แท้และเด็ดขาดต้องเกิดขึ้นเพราะมันเกิดความเจ็บปวดของฝั่งหนึ่งฝั่งใดมากเป็นพิเศษนะคะซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำรอยเดิมบางครั้งในเรื่องราวแบบนี้เมื่อคนเราโดนซ้ำๆนะคะมันก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องเดินหน้าต่อไปนะมีฝั่งหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคุณเลยล่ะค่ะที่คุณเนี่ย strength นะคะเพราะ คือลักษณะคือคุณเข้มแข็งมากนะเหมือนเนี่ยมีไพ่แห่งพลังงานแห่งความเข้มแข็งพลังงานแห่งความเด็ดเดี่ยวพลังงานของความจริงนะคะแล้วก็ช่วงเวลาแห่งการกลับมารักตัวเองน่าจะเป็นคุณแล้วล่ะค่ะที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่คุณพร้อมแล้วนะคะว่ายอมรับความจริงนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งการ move on เริ่มต้นใหม่ restart ชีวิตเพื่อไปสู่ทิศทางใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะเพราะว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่ามันมีเรื่องราวของการวนกลับมาหลายรอบใครก็ตามแต่ที่เจอเรื่องราวแบบนี้อยู่นะและกำลังมีช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจเก๋ว่าความเด็ดเดี่ยวนะคะและความสตรองเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ทีนี้เราลองมาดูฟังคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะให้กับชาวเมถุนบ้างค่ะ Love yourself first นะคะแล้วก็ flirt ค่ะ จริงๆแล้วนะคะสิ่งนี้เก๋ว่าคงเกิดกับคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะช่วงเวลาแห่งการเติมเต็มให้ตัวเองรักตัวเองแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะเพียงแค่คุณยอมรับตรงนี้นะคะเงื่อนไขตรงนี้มองความจริงตรงนี้คุณก็จะค้นพบสิ่งที่คุณต้องการในคำตอบนะคะ flirt นะคะคุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะพลังงานของคุณล้นเหลือนะคะไม่ว่าการตัดสินใจของคุณยังไงเมื่อคุณ สิ่งที่คุณมีก็คือเมื่อคุณเติมเต็มให้กับตัวเองคุณก็จะเหมือนกับเรื่องราวตรงนี้นะคะมีแน่นะคะคุณก็ทำแล้วก็พลังงานตรงด้านนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเรียกว่าจะดึงดูดผู้คนเข้ามาสู่คุณนะคะทำตัวมีเสน่ห์นะคะดูแลตัวเองนะคะคนดีรักที่ดีพลังงานดีๆต้องกลับเข้ามาแน่นอนค่ะ เอาละค่ะนี่ก็คือภาพรวมประจำเดือนกันยายนนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ